คุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครวีซ่าเรียนฟรีเพราะมีเงินเดือนให้มีอะไรบ้าง จริงๆแล้วก็มีแค่ 3 ข้อเองนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือมีทรานสคริปต์และประกาศนียบัตรระดับมปลายเป็นต้นไปค่ะ 2 เรื่องอายุก็ประมาณ 18 ปีเป็นต้นไปค่ะ ส่วนผู้ที่อายุมา 45 ถึง 50 ปีเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะยากหน่อยแต่ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะสามารถหานายจ้างและสัมภาษณ์ผ่านได้หรือเปล่า ถ้าเรามีความสามารถมีความตั้งใจและหานายจ้างได้ ก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ 3 สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือระดับภาษาเยอรมันระดับ B1 ค่ะ หากคุณสมัครจากประเทศไทย คุณจำเป็นต้องมีระดับภาษา B1 เป็นต้นไปค่ะ เพราะว่าสถานทูต request มาสำหรับคนที่อยู่เยอรมันอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอายุและระดับภาษาค่ะ เพราะว่าเห็นหลายคนใช้ระดับแค่ A1 A2 ก็สามารถสมัครและหานายจ้างได้เหมือนกันค่ะ อายุก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับประเทศเยอรมนี ส่วนที่สมัครจากไทยที่เห็นอายุมากที่สุดที่แบมรู้มานะคะ ก็ประมาณ 46 ปี